ลิสนะครับทุกคน โอ้โหเจสสิก้านะยังไม่ใช่ เรียบร้อยครับผมเอนจินโลครับผม โอ้โหลูโดครับผม โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ที่ช่อง TNAKUB นะครับก็วันนี้นะครับ มาใน EP ที่ 29 นี้นะครับผมจะมาทำการเปิดกาชานะครับ
คือคลิปนี้เนี่ยผมจะหา Engine นะทุกคนนะเพื่อทำการอัพพรสวรรค์และเป็น P100 9 ดาว max นะครับก็ผมจะเปิดไว้ก่อนนะและอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำกันนะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาแล้วเนี่ยผมขอให้ผมเปิดได้แล้วกันนะสาธุวงการเกม LINE Rangers
ก็เหมือนเดิมว่าผมเปิดกาชาหา Engine และลูโดนะครับคืออย่างนี้ทุกคน Engine ผมเนี่ยมันมี3ตัวแล้วนะครับผมเลยอยากได้พรสวรรค์นะแล้วก็จะทำเป็น9ดาว max ด้วยนะครับผมถ้าได้อีก2ตัวนะแล้วก็เป็น P100 ด้วยนะครับทุกคนนะอันนี้คือแผนของผมนะแต่ว่า สิ่งที่ผมจะทำได้ตอนนี้เนี่ยคือ ผมเนี่ยต้องทำการเปิดกาชาแล้วเอา Engine มาอีก2ตัวครับผมถึงผมเนี่ยจะทำการปั้นมันแล้วเป็น9ดาว max แล้วก็เป็นร่าง P100 นะครับผมอ่ะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันยากมากที่จะทำได้นะครับผมแต่ถ้าดวงดีเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ได้มากๆนะครับทุกคนนะโอเคไปครับผม รอบแรกนะครับผมทุกคนเปิดเลยครับโอ้โหเลตเตอร์นะครับผมยังไม่ใช่นะโอเคไปต่อครับผม โอ้โหนาวิกโยธินเนี่ยผมยังไม่ใช่นะคือทุกคนอาจจะสังเกตนะว่าทำไมผมถึงแบบไม่รอนะผมคือผมไปเจอสูตรมานะครับคือ การที่เรารอเนี่ยมันนี่คนดูนะโอเคผมจะเปิดเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เสียเวลาคนดูนะครับผมทุกคนนะโอ้โหคีย์บอร์ดว่ะยังไม่ใช่ครับผม ไปโอ้โหฮีโร่ชานะผมยังครับ เอนจินหน่อยดิเฮ้ยยังไม่ใช่นะทุกคนนะ โอ้โหไซมอนนักบูอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำจริงๆนะทุกคนนะโอ้ไซมอนนักบูอีกแล้วนะครับ ผมจะเหลือไว้สัก100แล้วกัน100ตั๋วแล้วกันนะครับผมเพื่อไปรันธันวาคมนะโอ้แต่อู้ยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้โหพเนจรเนี่ยผมยังไม่ใช่เนี่ย มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหเจสสิก้านะครับ ผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเนาะคือ อีก11ครั้งเนี่ยคือมันก็ยากนะผมที่แบบเราจะสามารถเปิดได้นะครับ มาอีก2ตัวคือมันยากมากนะทุกคนนะผมฝากเป็นกำลังใจกับผมด้วยละกันเนาะคือมันบ้ามากนะผมที่จะทำแบบนี้นะแต่คือผมบ้าจริงเลยทุกคนโอ้โหวัลลี่ว่ะยังว่ะ ไซมอนอีกแล้วไซมอน3ตัวแล้วนะครับผมทุกคน โอ้โหนักว่องเมหาว่ะยังครับ โอ้โหเด็กประถม มันคือการเสี่ยงที่ผมก็คือต้องจัดจริงๆอ่ะ โอ้โหไซมอน4ตัวครับผมทุกคนยังครับ ชิบหายแล้วนะครับ โอ้โหเรียบร้อย96ผมเอาเลยครับหมดเลย มาโอ้ลูโด โอ้โหแป๊บหนึ่งทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 3ครับ มาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยโคลาโบนี้โอ้โห เอาว่ะ โอ้โหลูกเสือโมลี่ครับผมยังครับเอนจินมาหน่อยได้ไหม อยากทำให้สุดๆเลยนะผมเอนจินนะมันเป็นตัวที่ผมชอบด้วยไงประเด็นนะครับ โอ้โห ออกยากมากนะครับ ยังว่ะทุกคน เดี๋ยวดองใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหรู้สึกเจมาครับ ราชินีอลิสนะครับทุกคน โอ้ โหเจสสิก้านะยังไม่ใช่ เรียบร้อยครับผมเอนจินอีก1ตัวนะทุกคนนะก็4ตัวแล้วครับมันคือการลงทุนผมบอกแล้วนะทุกคนนะ มา โอเคขอแลกตั๋วก่อนนะผมต้องการอีกตัวเดียวเท่านั้นนะผมจะสามารถทำเอนจินเป็นร่าง ออก9ดาว max แล้วก็เป็น P100 ด้วยนะครับ มาขออีกตัวเดียวเท่านั้นเอนจิน โอ้โหนาวิกโยธินครับผม โอ้โหตะบองเพชรว่ะ อุ้ยเล่นน้ำนะครับ โอ้โหมัชเมลโล่ครับผม โอ้โหลูโดครับผมโอเคคู่เทพ เจ๋งเฟี้ยวนะครับไปต่อ2ทีท้าย โอ้โหยังว่ะ โอเคหมดครับผมทุกคนก็ ผมได้คู่เทพมาเลยอ่ะเฮ้ย สุดตึงครับผมแล้ว เฮ้ยเฟี้ยวเลยเดี๋ยวเอาลูโดตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่เป็นคู่เทพเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาเอนจินร่างธรรมดานะครับ โอ้ได้เอนจินมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ คือ full engine อะตอนเนี้ยนะครับนี่เลยนะครับ4ตัว นะหุ้ย4ตัวมันก็สามารถที่จะทำเป็นร่าง9ดาว max ได้เลยนะถ้าผมปั้น4ตัวนี้นะครับโอ้ แต่ว่า P100 เนี่ย คือผมต้องทำ engine อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวคือถ้าผมเป็น P100 ก็ได้เลยนะเพราะว่าอาจเก็บ P10 P10 เป็น20ปุ๊บโอ้โห20อันนี้เป็นโอ้โอเค อันเนี้ยผมต้องใส่กบประมาณ40ตัวนะครับประมาณนี้40ตัวไหมประมาณ45ตัวนะ3ตัวเนี่ยคืออันเนี้ยมัน25แล้วใช่ไหมผมต้องใส่เนี่ย10ตัวครับผม10ตัว นี่10ตัวนะครับ อุ้ยแต่มันก็ไม่แม็กกันดิเพื่อน คือ โอ้โหยากเลยว่ะ เฮ้อโหโอเคแต่ว่าคลิปนี้คือได้ลูโดมาด้วยนะทุกคนผมบอกเลยว่า ถือว่าใช้ได้อยู่ Engine 4ตัวลูโดอีกตัวหนึ่งก็เป็นคู่เทพนะครับตอนนี้นะครับทุกคน โอ้โห ลูโดมาอีกตัวหนึ่งนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ลูโดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ปั้นนะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวทำ Engine ก่อนคือเราตอนนี้เราพุ่งหมายไป Engine ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอยัดกบให้ Engine ก่อนนะครับ ไปมีกบเท่าไหร่เราใส่ท่านไปก่อนนะครับ ใช่หลักการนี้ผมบอกเลยว่า สุดตึงนะครับนี่ครับผมบวก7นะครับ อ่ะโอเค ก็ถ้าสมมติว่าเป็นพรสวรรค์เนี่ยก็จะได้ อ๋อมันมีแค่4ขั้นนี่ผมรู้มี5ขั้นอ้าวก็ได้เลยดิ โอ้อย่างนี้ได้เลยนะทุกคนโอ้ เจ๋งเลยนะครับเป็น9ดาว max เลยแล้วก็เป็น P100 แบบที่วางไว้ที่วาดไว้เลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ผิดนะครับผมได้แค่พลังชีวิต 300% นะเพราะว่าถ้าเราตัวอีก2ตัวได้แบบ พรสวรรค์3นะครับผมยังไม่ max เนาะโอ้ แต่ไม่เป็นไรครับผมทุกคน โอ้แต่ว่าต้องใช้เวลาผมว่าอีกนานนะกว่าจะทำ Engine 9ดาว max ได้ ผมฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยละกันเนาะคนดูเนาะ200ตั๋วเมื่อกี้ผมได้แลก Engine 1ตัวลูโด1ตัวมาแล้วครับผมอนาคต Engine 9ดาว max ครับผมทุกคนลูโดเนี่ยเดี๋ยวค่อยปั้นแล้วกันเนาะยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้นะแต่ก็ buff วิ่งมาตัวแรกแล้วนะลูโดนะครับ มา ID รองของเรานะดองกันใหม่นะครับผมทุกคน Engine 4ตัว สุดยอด เดี๋ยวผมจะทำการปั้น Engine ตัวนี้ก่อนเลยครับผมทุกคนคือต้องทำการปั้นจริงๆอะนะครับเดี๋ยวตอนนี้มีกบกี่ตัววะเนี่ย มีน้อยเหมือนกันนะเนี่ย14 13 14ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอทำการปั้น Engine ก่อน คือผมบอกเลยว่าการเสี่ยงในรอบเนี่ย มันเป็นการเสี่ยงที่อนาคตอาจจะคุ้มค่านะครับคือผมได้คำนวณมาแล้วนะผมทุกคนนะ โอเค เพื่อหา Engine อีกตัวเดียวผมสามารถที่จะ ทำได้และสามารถที่จะทำการปั้นให้มันเป็นแบบ P100 และเป็น9ดาว max ในอนาคตนะครับผมต้องโอ้โหคือเฟื่องฟาร์มเยอะผมอะนะครับโอเคก็ผมฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับช่อง TNAKUB ด้วยนะครับ โอเคครับ ผมบอกเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเนี่ยทำ Engine ให้เป็นแบบ โอเค ตอนนี้ Engine ผมเนี่ย ขาดกบอีกแค่5ประมาณ6ตัวนะครับก็จะเป็นร่าง8ดาว Hyper Max แล้วเหมือนกันนะครับ โอเคครับ โป๊ะไปเลยนะครับ ใช้ไปเลย 9 ดาวนะครับ เดี๋ยวหาได้ใหม่อยู่แล้วนะครับ ขาดกบอีก 6 ตัวเท่านั้นนะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยว 6 ตัวเนี่ยผมจะ เดี๋ยวว่าจะปั้นเป็นร่าง9 ดาวนะครับ 9 ดาวตัวหนึ่งนะครับ คือผมต้องเก็บเยอะเลยนี่หว่า เพราะว่าแป๊บหนึ่งนะ คือขอคำนวณก่อนนะทุกคนนะ คือตอนนั้นผมมีหินปลุกพลังนะ4 เม็ดครับผม คือถ้าผมจะทำเป็น 9 ดาว max 4 ตัวเนี่ย โอ้โห ผมต้องใช้ 12 เม็ดครับ โอ้โห ผมบอกเลย กี่เดือนวะเนี่ย กว่าจะทำเป็น 9 ดาว max ได้นะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าผมเนี่ยจะสามารถทำได้ตอนไหนนะ Engine 9 ดาว แล้วก็เป็น P100 นะครับผม และเป็นแบบ ความพรสวรรค์ขั้น 3 นะทุกคนนะ ก็ ผมฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กับช่องผมด้วยแล้วกันเนาะโอเค ผมย้ายคลิปนี้แม่ง mass ว่ะโอเคครับผม ก็นั่นแหละทุกคนตามที่ผมบอกเลยนะครับผม เดี๋ยวปั้นแป๊บนึงนะขอคำนวณก่อน ถ้าผมปั้น Engine ตัวนี้เป็น 25 ตัวใช่ไหมไอ้20 ตัวใช่ไหมก็เป็น 25p ถูกไหมเอ้ยประมาณเท่าไหร่วะกี่ p วะ 25p ถูกแล้ว ถ้า 25p อยู่กับ 25p ก็เป็น 50 นะ แล้วก็ โอ้โห คือตัวนี้เนี่ยผมต้องปั้น ต้องเป็นปุ๊บแบบบวก 10 แล้วก็ต้องปั้นอีกนะครับโอ้โห ขนาดคิดแม่งก็แบบคือมันก็ ยากเย็นแสนเข็ญแล้วนะผมบอกเลยนะครับผมแล้วการที่จะทำเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะอะ แต่ก็ผมก็จะทำให้ได้ละกันนะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็คำนวณไว้ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าละกันนะครับผมทุกคน